ยินดีต้อนรับกับช่อง Praewa--praehai Channel นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของพระลักษณวงศ์ค่ะทุกคน พระลักษณวงศ์เนี่ยจะเริ่มต้นยังไงและจะจบดีหรือเปล่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะ มา มาดูกันเลย ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตัดมาที่เมืองพาราณสีค่ะทุกคน พาราณสีเนี่ยปกครองโดยท้าวพรหมทัต มีพระมเหสีชื่อพระนางสุวรรณอัมพาค่ะทุกคน พระนางสุวรรณอัมพาเนี่ยเป็นพระมเหสีที่งดงามเพียบพร้อมมากค่ะทุกคน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแบบ อืม ก็เพียบพร้อมอะนะ ก็อยู่มาวันนึงเนี่ยทั้งสามกษัตริย์เนี่ยก็เกิดอยากจะออกประพาสป่าขึ้นมาค่ะทุกคน ก็เลยไปประพาสป่า ซึ่งในเขตป่านะคะ มันจะมีเขตของนางยักษ์อยู่ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่านางยักษ์อัปสรทุกคน นางยักษ์อัปสร คุณคุณไหมคะ ถ้าดูในหนัง คุณแล้วนะ โอเค มาต่อค่ะ อ่ะ ทุกคน มาต่อกันนะคะ ก็คือพอท้าวพรหมทัต ขบวนเสด็จของท้าวพรหมทัตเนี่ย เข้ามาในเขตนางยักษ์อัปสรปุ๊บ นางยักษ์อัปสรเห็นเนี่ย ก็ตกหลุมรักท้าวพรหมทัตขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วพอเห็นท้าวพรหมทัตมีพระมเหสีเนี่ย ก็คิดกำจัดพระมเหสีสุวรรณอัมพาขึ้นมาเลยค่ะ ก็เลยปลอมกลายเป็นกวางทองค่ะ ไปล่อไปยังไงทุกคนเหมือนเดินผ่านขบวนของท้าวพรหมทัตไหม ท้าวพรหมทัตเห็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ตามกวางทองเข้าไปในป่าค่ะ ตาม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 เข้าไปจนกระทั่งเขตในป่าเนี่ยมันลึกใช่ไหมทุกคน อ่าทุกคน พอเข้าไปในป่าลึกแล้วเนี่ย นางยักษ์ก็มีการแบบ นางยักษ์ก็ยังไงอะทุกคน ก็คือนางยักษ์เนี่ยก็กลับร่างเดิมค่ะทุกคน แล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอ เธอรู้ไหมว่า เออเนี่ยพระมเหสีสุดที่รักของเธอเนี่ยนะ เออเนี่ยสั่งให้ฉันเนี่ยมาฆ่าเธอนะรู้ยัง เนี่ย เธอรู้ไหมเนี่ยฮะ ฮะ ท้าวพรหมทัตเนี่ยเห็นนางยักษ์ก็ตกใจแล้ว และยิ่งโกรธพระนางสุวรรณภาอีก เพราะว่าคิดว่าพระนางสุวรรณภาเนี่ยเป็นคนทำทุกคนนะคะ แล้วพอทีนี้ท้าวพรหมทัตก็ช็อกไปค่ะ นางยักษ์เห็นแบบนั้นเนี่ยได้โอกาสแล้ว ก็ปลอมร่างเป็นหญิงงามค่ะ เฟี้ยงเดี่ยวเป็นหญิงงามเลยนะคะทุกคน พอกลายเป็นหญิงงามแล้วเนี่ยทุกคน ก็เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปหาท้าวพรหมทัตแล้วก็เอาน้ำไปชุบไปพรมให้ว่า พอท้าวพรหมทัตตื่นมาก็พี่พี่จ๊ะพี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าพรหมทัตเห็นหญิงสาวงามก็อุ๊ยลุ่มรัก อุ๊ยนี่ใคร อุ๊ยนี่ใคร อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่ง ก็ยังโกรธพระนางสุวรรณอัมพาอยู่ ก็เลยรับนางอัปสรยักษ์แปลงเนี่ยมาเป็นพระมเหสีคน นะคะทุกคน ซึ่งพอกลับไปเนี่ยก็โกรธพระนางสุวรรณอัมพามากก็สั่งทหารทหารไปจับ ไอ้สุวรรณอัมพามันประหารแบบนี้ นะคะทุกคน คือประหารแบบไม่ใยดีเลยนะทุกคน อืม จากนั้นนะคะทุกคน ท้าวพรหมทัตเนี่ยก็อยู่กับนางอัปสรค่ะ แต่ว่า ตัดมาทางฝั่งพระนางสุวรรณอัมพา นางสุวรรณอัมพาเนี่ยก็เตรียมตัวจะถูกประหารค่ะ แต่ว่าเรื่องของนางสุวรรณอัมพาเนี่ยก็ร้อนค่ะ ร้อนไปถึงใคร แน่นอนว่าต้องเป็นพระอินทร์ของเรานั่นเองค่ะทุกคน พระอินทร์เนี่ยก็ลงมาช่วยค่ะ ก็ป้องกันไม่ให้ดาบเนี่ยมันโดนพระวรกายของนางสุวรรณอัมพาไม่โดนคอด้วย พระลักษณวงศ์เนี่ยก็พยายามจะมาปกป้องแม่บอกว่าอย่าฆ่าแม่ผมเลยคือเพชฌฆาตอย่าฆ่าแม่ผมเลย เพชฌฆาตเนี่ยเห็นพระลักษณวงศ์กอดแม่ไม่ยอมออกไปไหนเลยค่ะ <coughs> ก็เลยไปบอกท้าวพรหมทัตว่าจะจัดการยังไงดีครับ ท้าวพรหมทัตเนี่ยก็เลยบอกว่าเออถ้ามันอยากตายทั้งแม่ทั้งลูกก็ตายตัดหัวมันไปเลย อะไรอย่างงี้นะคะทุกคน อืม ซึ่ง พอเสร็จทีนี้ใช่ไหมทุกคน จะตัดยังไงเนี่ยพระนางสุวรรณอัมพาจะจะตัดหัวพระนางสุวรรณอัมพายังไง ก็ตัดไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่า บุญญาธิการของพระนางสุวรรณอัมพานะร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์ก็มาช่วยคุ้มครองอยู่ค่ะ เพชฌฆาตเห็นก็ ก็สงสารพระนางสุวรรณอัมพาโดนแค่นี้ก็ โดนนางยักษ์กับประสรเนี่ยมันเล่นก็โอ้ยพอแล้วแหละ พระนางสุวรรณอัมพาก็เคยมีบุญคุณกับเราอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่ง ทำให้เพชฌฆาตเนี่ยสงสารค่ะ ก็เลยปล่อยพระนางสุวรรณอัมพาให้เข้าป่าไปค่ะ ซึ่ง ระหว่างทางเนี้ยสองคนก็ <coughs> นอนหลับพักผ่อนค่ะ แต่ว่ามีพระราชายักษ์องค์หนึ่ง ชื่อว่าพระราชาวิรุณมาศค่ะ ซึ่งเกิดเห็นพระนางสุวรรณอัมพาเนี่ย อุ๊ย หลงรักค่ะทุกคน แน่นอนอ่ะ ก็เป่ามนต์สะกดให้หลับฟิวค่ะทุกคน พอหลับฟิวเสร็จใช่ไหมทุกคน ทีแรกอ่ะ ก็คลายมนต์ให้พระนางสุวรรณอัมพาเป็นอย่างแรกเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปเกี้ยวพาราสี แต่พระนางสุวรรณอัมพาบอกว่าตัวเองทำอย่างนั้นไม่ได้ ตัวเองก็มีลูกแล้ว มีผัวแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ แต่พระราชาวิรุณมาศเนี่ย เอาลักษณวงศ์มาเป็นข้ออ้างค่ะ บอกว่าเนี่ยถ้าเธออ่ะไม่ไปกับฉันนะ ฉันจะให้ทหารเนี่ยมาฆ่าลูกเธอจ้ะ อะไรอย่างนี้ พระนางสุวรรณอัมพาก็เลยต้องไปค่ะ แล้วก็ปล่อยให้พระโอรสน้อยลักษณวงศ์ของเราเนี่ยนอนอยู่ตรงขอนไม้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งทางลักษณวงศ์ตื่นมาไม่เห็นแม่ก็ร้องไห้ฟูมฟายเศร้าเสียใจค่ะ แต่ ว่าลักษณวงศ์เนี่ยก็ยังมีสตินะทุกคนก็เดิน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 ต่อไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่ง ไปถึงอาสมของพระฤาษีค่ะก็ไปนมัสการพระฤาษีไปขออยู่กับพระฤาษีอะไรต่างๆค่ะพระฤาษีก็ชุบเลี้ยงลักษณวงศ์ค่ะคู่กับนางทิพย์เกสรค่ะทุกคนนางทิพย์เกสรเนี่ยเกิดมาจากดอกบัวค่ะทุกคน คือเกิดจากดอกบัวในหิมพานต์ด้วยนะทุกคนอืม นางทิพย์เกสรเนี่ยสวยมากค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะทุกคนยังไม่โตก็อ้อแอะอ้อแอะอยู่เลยทุกคนอืม แล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ <coughs> เรื่องราวเนี่ยมันก็ผ่านไปค่ะทุกคนพระฤาษีก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆให้กับลักษณวงศ์ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระฤาษีก็เห็นว่าเออลักษณวงศ์สำเร็จวิชาแล้วก็สมควรแล้วแหละที่จะได้ไปตามหาพระบิดาแล้วก็พระมารดาของตัวเองไปกู้บ้านกู้เมืองกลับมานะอะไรอย่างนี้ค่ะก็อวยชัยให้พระลักษณวงศ์ค่ะทุกคนซึ่ง พระลักษณวงศ์เนี่ยเห็นนางทิพย์เกสรอยู่คนเดียวก็โอ้ยคงจะเหงาหน้าดูพระเจ้าตาเนี่ยก็เลยเสกผึ้งน้อยให้เป็นเพื่อนเล่นกับทิพย์เกสรค่ะ อะไรอย่างนี้นาง พระราชวงศ์เนี่ยก็ได้ฝากนางทิพย์เกสรไว้กับฤาษีบอกว่าเนี่ยถ้าตัวเองเนี่ยแบบ ลบเสร็จแล้วจะกลับมารับน้องไปอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะนางทิพย์เกสรก็รอค่ะทุกคน ก็รอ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 ไปค่ะจนกระทั่ง <coughs> ลักษณวงศ์เนี่ยไปเอาพระนางสุวรรณอัมพากลับมาได้ค่ะทุกคนก็มีการต่อสู้กับยักษ์นู่นนี่นั่นยักษ์ ก็ล้มตายกันในนิรนาถค่ะทุกคนสุดท้ายเนี่ยพระราชาวิรุณมาเนี่ยก็เลยให้เมืองยักษ์ไปปกครองไปเลยจะไปทำอะไรก็เชิญนะคะทุกคนอืมซึ่งปรากฏว่าทุกคนลักษณวงศ์เนี่ย ลักษณวงศ์เนี่ยก็ ขอ ขอกลับไปหานางทิพย์เกสรซึ่งพระมารดาพระนางสุนัมพาเนี่ยก็ไม่ได้ขัดอะไรนะแต่ว่าช่วยไปช่วยพ่อก่อนได้ไหมพ่อเนี่ยหลงนางยักษ์อัปสรอยู่ค่ะทุกคนอย่าลืมนะว่านางยักษ์ยังอยู่ในวังกับท้าวพรหมทัตค่ะ อืม ซึ่งทุกคน แน่นอนว่าพอพระราชวงศ์ไปถึงเนี่ย แล้วไม่มีใครจำได้เลยทุกคน แล้วพอไปถึงเนี่ยทุกคนก็อะไรอะไรนี่ใครเนี่ยอะไรมาทำไม เออนะทุกคน ก็เลย ก็สงสารค่ะไปท้าเชิญท้าวพรหมทัตว่าเอาเนี่ยมารบด้วยกันสิให้เป็นเกียรติหน่อยอะไรค่ะซึ่งท้าวพรหมทัตเนี่ย กลัวค่ะทุกคนเพราะตัวเองก็แก่แล้วนะทุกคนนางอัปสรที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยอืมก็เลยจะขอออกไปรบค่ะก็แปลงกายเป็นท้าวพรหมทัตท้าวพรหมทัตค่ะออกไปรบไป อืมทุกคน ออกไปรบค่ะทุกคนซึ่งทุกคน เขาดีๆปะ คือพอออกไปรบเนี่ยนางอัปสรก็ เออเออตีกับพระลักษณวงศ์นะคะทุกคนอืม จน นางสุดท้ายเนี่ยยักษ์แปลงเนี่ยก็แพ้ค่ะ ก็คือนางอัปสรเนี่ยแพ้นะทุกคนนะ อืม นางอัปสรแพ้ใช่ไหมทุกคน ก็ พระลักษณวงศ์เนี่ยก็จับตัวนางอัปสรไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือร่างเดิมมาเดี๋ยวนี้นะ แกเป็นใครคือร่างเดิมมานะทุกคน คือร่างเดิมมาพลังอัปสรคือร่างเดิมอ่ะ พระลักษณวงศ์ก็ลากนางอัปสรเนี่ยเข้าไปในวังค่ะทุกคน เข้าไปในวัง แล้วก็ไปเจอกับท้าวพรหมทัต ท้าวพรหมทัตก็ <coughs> นี่อะไรเนี่ย ทำไมเธอทำอะไรกับภรรยาฉันฮะ อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ย ก็ลักษณวงศ์เนี่ยก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่ามันเป็นมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะคะ ทุกคน ก็ ท้าวพรหมทัตเนี่ยก็อ๋อโอเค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  ก็รับพระนางสุวรรณภาสมโภชค่ะ ส่วนนางอัปสรเนี่ย เอ่อ ถูกท้าวพรหมทัตเนี่ยถ่วงน้ำทะเลไปจนนางตายนะ ทุกคนก็คือจบเรื่องราวชีวิตของนางอัปสรแล้วนะคะ ทุกคน ลักษณวงศ์เนี่ย ก็ จะไปรับนางทิพย์เกสรค่ะ ซึ่งตัดภาพมาทางทิพย์เกสร พระฤาษีก็ตายแล้วค่ะทุกคน นางทิพย์เกสรเนี่ยก็เศร้าโศกเสียใจค่ะทุกคน คือนางทิพย์เกสรเนี่ยตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้วนะทุกคน อืม ก็ ก็ยังไงทุกคนก็สวยมากค่ะทุกคน อืม ก็อยู่กับพระฤาษี พระฤาษีเนี่ยก็แก่แล้วนะ ก็ตายไปแล้วค่ะทุกคน ก็ตุย ซึ่ง นางทิพย์เกสรเนี่ยก็ร้องไห้ฟูมฟายค่ะ อืม ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ พระฤาษีตายแล้วตัวเองก็เป็นอยู่ตัวคนเดียว จะอยู่ได้ยังไง พี่ลักษณวงศ์ก็ไม่มารับสักที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บังเอิญค่ะว่านางกินรีทั้งห้าตนแห่งเขาหิมพานต์เนี่ยมาเห็นค่ะ ซึ่ง นางกินรีก็เห็นใจค่ะ ก็เลยรับ นางทิพย์เกสรเนี่ยไปเป็นน้องสาวของตัวเอง แล้วก็พาไปอยู่ในหิมพานต์ด้วยกันซะเลยค่ะทุกคน <coughs> อืม ทุกคน แน่นอนว่า หลังจากที่ทิพย์เกสรเนี่ยเข้าไปในหิมพานต์ก็ใช้ชีวิต ใช้ชีวิต ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอยู่กับนางกินรีมาเรื่อยๆค่ะ <coughs> จนกระทั่งวันลักษณวงศ์มาตามหานางทิพย์เกสรค่ะทุกคน นางทิพย์เกสรเนี่ยไม่ได้อยู่กระท่อมฤาษีแล้ว พอทราบว่านางทิพย์เกสรไม่ได้อยู่ในกระท่อมฤาษีเนี่ย เออบังเอิญค่ะว่ามีนกแขกเต้าเพื่อนของทิพย์เกสรอีกคนนึงอ่ะมาบอกลักษณวงศ์ค่ะ ว่า เนี่ย <coughs> เดี๋ยววันนี้นางกินรีทั้งห้าเนี่ยจะออกมาตรวจตาตามหาเจ้านะ ถ้าเจ้าอยากเจอทิพย์เกสรอยู่แล้วก็ให้เจ้าเนี่ย เออ ให้เจ้าเนี่ยรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนางก็จะมาหาเจ้าเองอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งนางสนมก็รอนางกินรีค่ะจนกระทั่งนางกินรีมาค่ะ นางกินรีก็ถามว่าอ้าวนี่เจ้าเป็นใคร เจ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสนมก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังค่ะ <coughs> นางกินรีทั้งห้าก็บอก อ๋อ นี่เหรอ ลักษณวงศ์โอเค ก็พาไปหานางทิพย์เกสรค่ะ พอได้เจอกันเนี่ย นางทิพย์เกสรก็ได้อยู่กับลักษณวงศ์ที่ป่าหิมพานต์ค่ะ จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันผ่านล่วงเลยไปนานเป็นปีแล้วนะทุกคนเนาะ ก็ผ่านล่วงเลยไปนานเป็นปีนะคะ ทำให้พระลักษณวงศ์เนี่ยก็เกิดคิดถึงพาราณสีค่ะ ก็คือคิดถึงพ่อคิดถึงแม่จังเลยค่ะทุกคน อืม ซึ่งในระหว่างนั้นนะคะ ก็ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ก็พาทิพย์เกสรเนี่ยออกจากป่าหิมพานต์โดยขี่ม้านิลพาชี หนึ่งในของวิเศษที่พระเจ้าตาเนี่ยให้ลักษณวงศ์ไว้ค่ะ ซึ่งลักษณวงศ์เนี่ยก็พานางทิพย์เกสรมาอยู่ที่กระท่อมฤาษีค่ะ อืม เพราะว่ามันมืดแล้วไงทุกคน จะเดินทางไปต่อก็คงจะเหนื่อยนะคะทุกคน อืม นางทิพย์เกสรเนี่ยก็อยู่กับลักษณวงศ์ค่ะ นอนอยู่ดีๆเนี่ย มี มีจันทาวิทยาธร แล้วก็มหิงสาวิทยาธรเนี่ยสองคนเนี้ย เห็นนางทิพย์เกสรตั้งแต่อยู่ในป่าหิมพานต์ก็หมายปองค่ะทุกคน ก็รักนางทิพย์เกสรหลงรักนางทิพย์เกสรค่ะ ก็เลยลักพาตัวนางทิพย์เกสรกลับไปหิมพานต์ค่ะทุกคน ซึ่งก็มีการต่อสู้กันค่ะแย่งนางทิพย์เกสรค่ะทุกคน ซึ่งถามว่ามีใครได้ไหมก็ตอบคือไม่ได้ทั้งสองคนนะคะ ก็คือตายทั้งคู่ค่ะ นางทิพย์เกสรก็ตกใจก็รีบหนีออกไปจากหิมพานต์ค่ะทุกคน ก็บังเอิญค่ะว่าเทวดาแถวนั้นเนี่ยเห็นนางทิพย์เกสรก็โอ้ยสงสารอ่ะ อยากจะช่วยทำไงดี ก็เลยให้แหวนวิเศษกับนางทิพย์เกสรค่ะ ให้นางทิพย์เกสรเนี่ยแปลงร่างเป็นพราหมณ์ เพื่อที่จะได้ปลอดภัยจากไอ้พวกผู้ชายทั้งหลายค่ะ อืม จากนั้นนะคะ ทุกคนนางทิพย์เกสรก็ได้ออกเดินทางตามหาลักษณวงศ์ค่ะ ตามมาทางลักษณวงศ์ ทางด้านลักษณวงศ์ก็ตามหาทิพย์เกสรค่ะทุกคน นางทิพย์เกสร นางทิพย์เกสรอยู่ไหน นางทิพย์เกสรอยู่ที่ไหน ตามหาแต่ก็หาไม่เจอค่ะ ลักษณวงศ์ก็เลยคิดว่านางทิพย์เกสรเนี่ยทิ้งตัวเองไปแล้ว นางทิพย์เกสรเนี่ยทิ้งตัวเองไปแล้วแน่ๆ ลักษณวงศ์คิดอย่างนั้นนะคะ ซึ่งทำให้ลักษณวงศ์เนี่ยตัดสินใจเดินทางต่อไปค่ะ ไม่สนทิพย์เกสรแล้ว ก็ลืมทิพย์เกสรไปแล้วนะทุกคน อืม และหลังจากนั้นนะคะ พอเดินเข้ามาเนี่ย ก็ไปเจอกับเมืองเมืองหนึ่งค่ะ ซึ่งมีท้าวกฎสุริยการ และมีพระมเหสีอัมพร มีลูกชื่อพระธิดายี่สุน คือพระราชวงศ์เป็นคนเจ้าชู้นะทุกคน ก็หมายปองนางยี่สุนค่ะ จนกระทั่งว่า เออแบบ มีวันหนึ่งอะนะทุกคน ที่ <coughs> ก็แอบลักลอบได้เสียกันค่ะทุกคน มีวันหนึ่งตอนดึกเนี่ยพระลักษณวงศ์ก็เกิดทนไม่ไหวค่ะ ก็หลงนางยี่สุนอ่ะก็ทนไม่ไหว ก็เลยเข้าไปหานางยี่สุนหนึ่งห้องท้าวโกจุริกาเนี่ยก็โกรธค่ะทุกคน พอได้ทราบเนี่ยก็โกรธ อืม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน ก็เลยจัดงานอภิธีอภิเษกอภิเษกอะไรต่างๆให้กับทุกคน ฉลองแบบยิ่งใหญ่ค่ะทุกคน ซึ่งถามว่า ลักษณวงศ์ลืมทิพเกสรไปแบบหมดสิ้นหรือยัง คำตอบก็คือลืมไปนิดนึงแล้ว แต่ไม่ได้ลืมไปทั้งหมดค่ะทุกคน ฝ่ายพราหมณ์เกสรตัดมาฝ่ายพราหมณ์เกสรบ้าง พราหมณ์เกสรก็เดินทางตามหาลักษณวงศ์ค่ะทุกคน อืม ก็เดินมาจนถึงเมืองที่ลักษณวงศ์อยู่ค่ะ ซึ่งมันก็คือเมือง นั่นแหละค่ะ เมืองยุบลค่ะทุกคน เมืองยุบล ซึ่ง พอทิพเกสรรู้ว่า ลักษณวงศ์อยู่เมืองนี้นะคะทุกคน ก็ อ๋อ อยู่เมืองนี้นี่เอง ก็แต่งงานกับธิดายี่สุนเนี่ย ทิพเกสรก็ใจสลายเลยค่ะทุกคน นี่ไม่รักตัวเองแล้วใช่ไหม อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน อืม ทำให้ทิพเกสรเนี่ยก็น้อยใจลักษณวงศ์ค่ะ แต่ว่า บังเอิญค่ะว่าทิพเกสรเนี่ยได้ไปเจอกับพราหมณ์นิ่งค่ะทุกคน พราหมณ์นิ่งเนี่ย ก็เห็นทิพเกสรค่ะว่าเออเนี่ยทำ เออเป็นพราหมณ์มาเดินป่าอยู่คนเดียวเนี่ยมันอันตรายค่ะทุกคน มันอันตราย ก็เลยพากลับมาที่บ้านด้วยค่ะทุกคน ก็เลี้ยงดูพราหมณ์เกสรต่างๆนานาค่ะ พราหมณ์เกสรเนี่ยก็เลยขอให้พราหมณ์นิ่งเนี่ย <coughs> ช่วยเข้าไป ช่วยเข้าไปพาตัวเองไปถวายตัวในวังให้หน่อย ไปถวายตัวกับพระโอรสลักษณวงศ์ให้หน่อยนะคะทุกคน พอพราหมณ์นิ่งได้ยินแบบนั้นก็โอเคได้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  เองจะได้มีเงินมีทองกับเขานะ อะไรอย่างนี้ พราหมณ์มิ่งเนี่ยก็พาทิพเกสรไปหาไปเข้าวังค่ะ เข้าวังไป พอเข้าวังไปเนี่ย ถามว่าทิพเกสรได้เจอลักษณวงศ์หรือไม่ตอบว่าไม่ ทิพเกสรไม่ได้เจอกับลักษณวงศ์เลยค่ะทุกคน คือทิพเกสรเนี่ย ก็ไปเจอกับนางยี่สุนก่อนนางยี่สุนก็ อ๋อเนี่ยเหรอพราหมณ์เกสรโอเคได้รับก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนก่อนที่จะไปเจอกับพระลักษณวงศ์ซึ่งพระลักษณวงศ์เนี่ยพอเห็นหน้าพราหมณ์ก็รู้สึกว่าคุ้นเคยค่ะเหมือนกับว่าเอ๊ะเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า อืมทุกคนเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะพราหมณ์คนนี้เนี่ยอ่ายังไงยังไงนะพราหมณ์คนนี้อืมก็สงสัยค่ะก็เลยถามพราหมณ์ไปค่ะว่าพราหมณ์ชื่ออะไรพราหมณ์เกสรพอพระลักษณวงศ์ได้ยินชื่อก็ตกใจมากค่ะทุกคนว่าทำไมชื่อมันเหมือนนางทิพย์เกสรเลยล่ะอะไรเนี่ยทำไมมันเหมือนเลยมันเหมือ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 นจริงๆนะอะไรอย่างนี้ ก็เลย ที่หลังจากนั้นเนี่ย ลักษณวงศ์ก็เลยอยู่กับพราหมณ์แล้วก็ยี่สุนไปค่ะทุกคน ซึ่งยี่สุนเนี่ยก็อิจฉาค่ะที่ ลักษณวงศ์เนี่ยรักพราหมณ์มากกว่าตัวเองซะอีก ดูแลเอาใจใส่พราหมณ์ค่ะทุกคนมากกว่าตัวเองสิ พราหมณ์เป็นอะไรไปนะ ลักษณวงศ์ยังหาหมอไปดูแลในขณะที่ตัวเองเนี่ยเป็นอะไรไปเนี่ย ลักษณวงศ์ยังไปนั่งอ่านตำราอะไรอยู่เลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยคือลักษณวงศ์เนี่ยไม่ได้รักที่สุดหรอกค่ะที่แต่งงานไปก็พอกันกันละอืม ก็คือเหมือนกับ ยังไงอะทุกคนก็คือ หลังจากนั้นเนี่ยยี่สุนก็วางแผนจะกำจัดพราหมณ์เกสรค่ะทุกคน ซึ่ง ก็มีคืนหนึ่งค่ะที่พราหมณ์เกสรเนี่ยก็ต้องมานอนห้องกับลักษณวงศ์ใช่ไหมทุกคน ก็นอนซึ่งแน่นอนค่ะว่าลักษณวงศ์ก็นอนกับยี่สุน ซึ่ง ยี่สุนเนี่ยก็ตื่นขึ้นมากลางดึกอ่ะก็รีบสะกิดเรียกพราหมณ์ค่ะว่าพราหมณ์พราหมณ์ เมื่อกี้เราเหมือนเห็นอะไรเข้าไปในเสื้อเราอะ เข้าไปในกระโจม เราอะช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้พราหมณ์เนี่ยก็ตั้งใจจะดูให้ค่ะ อืม พราหมณ์เนี่ยก็ดูให้ไหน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 ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคนทิพเกสรเนี่ยก็ลืมตัวไปค่ะว่าในตอนนี้ตัวเองเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนะทุกคน อืม ยี่สุนเนี่ยก็เลย กรีดทำเป็นกรีดค่ะให้ลักษณวงศ์เนี่ยตื่นมาดูค่ะทุกคนซึ่งลักษณวงศ์เนี่ยก็เข้าใจผิดว่า เออพราหมณ์เกสรเนี่ยเป็นชู้กับยี่สุนค่ะทุกคนพราหมณ์เกสรเนี่ยก็เลยถูกโทษประหารไปเลย นะคะทุกคนซึ่ง พอวันประหารเนี่ย ก็ ถูกตัดหัวใช่ไหมทุกคนก็ไม่ถูกตัดหัวทิพเกสรก็คลอดลูกมาคนนึงชื่อว่าเกสรสุริยวงศ์ค่ะทุกคน ซึ่งทิพเกสรเนี่ยก็สิ้นลมหายใจพอดีค่ะทุกคนแล้วก็กลับกลายเป็นหญิงสาวที่งดงามเป็นนางทิพเกสรที่เกิดมาจากดอกบัวตามเดิมค่ะทุกคนซึ่งพอพระลักษณวงศ์เนี่ย เห็นแบบนั้นก็เสียใจมากค่ะทุกคนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องรับเลี้ยงพระเกสรสุริยวงศ์เอาไว้จนพระเกสรสุริยวงศ์เนี่ยโตค่ะทุกคน พระเกสรสุริยวงศ์โตแล้วจันทวงศ์เนี่ยเลย พาประพาสป่าค่ะทุกคนก็มีการประพาสป่าเนาะ ก็ ระหว่างทางก็เกิดหลงทางกันค่ะทุกคน ก็เกิดหลงทางอีกโอ้ ค่ะทุกคนนั่นแหละ อืม ก็มีการอะไรต่างๆนานานะทุกคน ก็ในที่สุดเกสรสุริยวงศ์ก็ได้เจอ นางทิพเกสรซึ่งตอนนี้เนี่ยบวชชีรีแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นนางจันทรังสี อืม ก็ นั่นแหละค่ะทุกคนที่นางทิพย์เกสรฟื้นได้เนี่ยเพราะว่าพระเจ้าตาเนี่ยมาชุบชีวิตนะทุกคนไม่ได้ฟื้นเพียงแต่อย่างใดนะคะทุกคนอืมก็พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็บำเพ็ญเพียรค่ะ อืม ก็นั่นแหละค่ะทุกคน พระเกศรสุริยวงศ์เนี่ยก็พาแม่เนี่ยกลับไปหาพ่อค่ะแล้วทรงได้เจอนางทิพย์เกสรก็ดีใจค่ะก็เลย ก็เลยนั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นอันจบ อยู่ happy ending ค่ะทุกคนก็อยู่ happy ending เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเรื่องราวของพระลักษณวงศ์ค่ะยาวไหมทุกคน คนเล่ายังจะเหนื่อยนะทุกคนอืมคนเล่าจะเหนื่อยแล้วนะ ทุกคนอืม เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ